ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะ มีลูกค้าคนหนึ่ง สั่งอาหารมา เป็นอาหารจานใหญ่เลย แต่กินได้ไปเดี๋ยวเดียวก็ มีโทรศัพท์เข้ามา ก็เลยลุกจากที่นั่นไปเลยเพราะว่า มีเรื่องเร่งด่วน อาหารที่สั่งมากินนิดเดียว เหลือเยอะเลย โต๊ะใกล้ๆกันเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ก็อายุพอสมควรนะเป็นผู้เฒ่าก็ว่าได้ แต่งตัวโทรมๆสั่งน้ำมากิน แล้วก็กินขนมปังไม่กี่ชิ้น พอเห็นจานอาหารที่มี อาหารเหลือเยอะเนี่ย ของชายคนนั้นเนี่ย แกก็เดินไปที่โต๊ะเลย แล้วก็ ทำท่าจะ หยิบอาหารในจานเนี่ยมากิน บอกว่ายังไม่ทันกินเลย จู่ๆพนักงานเสิร์ฟก็ มาที่โต๊ะนั้น แล้วก็หยิบ จานที่มีอาหารเหลือเยอะเนี่ย ออกไปจากโต๊ะทันทีเลย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยท่าทางนี้ก็คงจะเป็นคนที่หิวนะ คงจะยากจน ไม่มีเงินซื้ออาหาร ก็หวังว่าเนี่ยจะได้กินอาหารที่ เหลือค้าง จาก ลูกค้าคนก่อน แต่ว่าไม่ทันได้กินเลยนะ จานนั้นก็ถูกยกไป ใครที่เห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คงจะ นึกตำหนินะ พนักงานเสิร์ฟนะว่า ไม่มีน้ำใจเลย เพราะว่า อาหารเนี่ยมันก็ เหลืออยู่แล้ว แล้วมันก็มีเยอะด้วย ถ้าจะมีใครสักคนมากิน มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะช่วยสงเคราะห์ ดีกว่าเอาอาหารที่ มีอยู่ในจานไปทิ้งเป็นขยะ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงนะตำหนิ พนักงานเสิร์ฟนะ เป็นคนไม่มีเมตตากรุณา ไม่เห็นใจคนที่เดือดร้อน แต่ที่จริงเนี่ย สักพักใหญ่เลยนะ ก็ไม่พักใหญ่ก็ไม่นานนะ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นก็เอาอาหาร มาให้ เป็นอาหารที่เธอสั่งนะ ด้วยเงินของเธอเองนะได้ทิปมาก็เอาเงินทิปนี่แหละ สั่งอาหาร ก็จานใหญ่เหมือนกันพอๆกับจานเมื่อกี้เลย สั่งมาทำไมนะ เอามาให้ผู้หญิงคนนั้น นะ เพราะเธอเห็นว่าเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นไม่ควรจะกินอาหารเหลือถ้าจะกินทั้งทีก็ กินอาหารใหม่ๆไปเลย และเธอก็ เต็มใจที่จะ ออกเงินของเธอเอง นะสั่งอาหารนั้นมาให้ผู้หญิงคนนั้น ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะไม่ใช่เป็นคนที่ ไร้น้ำใจนะ ที่จริงแล้วเนี่ยมีน้ำใจมากทีเดียว ยอมที่จะเอาเงินของตัวเองเนี่ย มาสั่งอาหารเพื่อมาให้ หญิงชราคนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราดูภาพ แค่ช่วงเดียวเนี่ยก็คงจะนึกตำหนิผู้หญิงคนนั้นพนักงานเสิร์ฟนะว่าเนี่ย เป็นคนที่จิตใจแห้งแล้ง อันนี้มันก็ทำให้เราเห็นนะว่า ความจริง บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น ถ้าเราเห็นเพียงแค่ครึ่งเดียวแล้วก็สรุปไปแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ จิตใจแห้งแล้งเนี่ยมันก็ ไม่ถูกต้องนะ ต้องดูให้ตลอดก็จะพบว่าผู้หญิงคนนี้โอ้น้ำใจงามมาก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามองอะไรเนี่ย ถ้ามองเห็นแค่ ครึ่งเดียวนะ แล้วก็ด่วนสรุป นะก็จะตัดสินเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย ไม่มีน้ำใจแย่มาก ของที่เหลือ แทนที่จะไปทิ้ง นะเอามาให้คน ที่ยากจนกินอย่างดีจะดีสักกว่า แต่ที่จริงเธอทำได้มากกว่านั้น ถ้าเป็นธรรมดานะคนเราเนี่ยเวลาเจอ หรือเห็นภาพอะไรเนี่ย เรามักจะรีบ ตัดสินหรือด่วนสรุปนะ ทั้งที่ความจริง ไม่ได้เป็นอย่างนั้น อาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้ อย่างมีคนหนึ่งเนี่ยเห็นพระรูปหนึ่งเนี่ย ขับรถ ออกจากวัดกลางดึกเลย ก็นึกตำหนิในใจนะเนี่ย พระรูปนี้นี่เป็นพระทุศีล นะ ท่องราตรีกลางดึกนะ ที่จริงเนี่ย พระรูปนั้นไม่ได้ท่องราตรีหรอกนะ เณรป่วยกระทันหัน ก็ต้องรีบพาเณรเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลเพิ่นคนรถ ของวัดไม่อยู่ ลางานกลับบ้าน พระเลยต้องขับรถเองเลยนะ แล้วก็จำเป็นด้วยนะเพราะว่าเณรป่วยกระทันหัน แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย ไม่รู้เบื้องหลังก็สรุปไปแล้วเนี่ยพระรูปนี้เนี่ยเป็นมารศาสนา ท่องราตรี หรือว่าในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยพยาบาลนี่กำลังกดโทรศัพท์ ส่งไลน์ คนที่เห็นเหตุการณ์ก็นึกตำหนินะว่าเนี่ย คนไข้เยอะแยะ พยาบาลนี่ยังมาเล่นไลน์อีก ที่จริงเนี่ย พยาบาลไม่ได้เล่นไลน์หรอกนะ กำลังส่งข้อมูลการวินิจฉัย นะไปให้คนไข้ เป็นเรื่อง ความรับผิดชอบเป็นหน้าที่เลยทีเดียว แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยซึ่งอาจจะเป็น คนไข้คนอื่นหรือญาติคนอื่นเนี่ย พอเห็นแค่นี้ก็ตัดสินไปแล้วนะว่าพยาบาลคนนี้แย่มาก ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่มาเล่นไลน์ หรือว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะ บ่ายประมาณบ่ายสองเนี่ย ไปซื้ออาหารซื้อเกาเหลาซื้อกะเพรา คนในเหตุการณ์นี้ก็ นึกตำหนิเลยนะ บ่ายแล้วนี่ยังซื้ออาหารมากินอีก ไม่มีความรู้จักรับผิดชอบหรือว่าผิดชอบชั่วดีเลย ที่จริงอาหารที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้อให้ตัวเองฉันนะ ซื้อให้แม่แม่ป่วยหนัก แต่ว่า น้องชายซึ่งดูแลแม่เนี่ย มีธุระก็เลยฝากฝังพระซึ่งเป็นพี่ชายซึ่งมาดูแลแม่ว่า ตอนบ่ายช่วยไปซื้ออาหารให้แม่ด้วย พระรูปนั้นก็จำเป็นต้องทำนะ อาจจะรู้ว่ามันไม่เหมาะนะแต่ว่า แล้วจะให้ใครไปซื้อให้นะก็จะต้องซื้อเอง และบังเอิญมีคนเห็นแต่ว่าคนที่เห็นเนี่ย แทนที่จะมาไต่ถาม ก็ตัดสินไปแล้วว่าพระรูปนี้ ใช้ไม่ได้นะมาซื้ออาหาร นะ ตั้งแต่บ่ายเลย สงสัยกินข้าวเย็นด้วยนะ หรือว่าเนี่ยมีเห็น วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยกำลังเตะต่อย ชายคนหนึ่งซึ่งผอมแห้งแรงน้อย คนที่เห็นนี่ก็บอกโอ้ยไอ้วินมอเตอร์ไซค์คนนี้มัน แกล้งคนไม่มีทางสู้ นะทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า ที่จริงคนที่ ถูกเตะต่อยเนี่ยนะเป็น คนติดยาที่ไป ขโมยกระเป๋านะไปลักเอากระเป๋า ของ คนในตลาด เจ้าของก็ร้องโวยวายว่า มีถูกคน แย่งกระเป๋าไป มันมีมอเตอร์ไซค์นี่ก็ ห้ามแล้วนั่นไม่หยุดนะก็เลยต้องขวางทางแล้วก็ เขาก็ยังสู้ก็เลยต้องเตะต่อยกัน เพื่อ จับตัวให้ได้ แต่คนที่ไม่เห็นเหตุการณ์ คนที่เหตุการณ์แค่นี้เนี่ยก็ไปคิดว่าเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ นะเป็นคนโหดเหี้ยมนะทำร้ายคนที่ ไม่มีทางสู้นะผอมแห้งแรงน้อย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นึกตำหนิเปล่าๆนะ สมัยนี้ถ่ายรูปด้วยนะเพราะว่ามีโทรศัพท์อยู่กับมือ ถ่ายรูปก็ส่ง ขึ้นเฟซ หรือว่าส่งไปทางไลน์ นะพระนี่ขับรถ นะ กลางดึกนะ ก็ถ่ายเลยแล้วก็ อธิบายเสร็จนะมารศาสนากำลังท่องราตรี หรือว่า พยาบาลนะที่กำลังส่งข้อมูลทางไลน์ไปให้ผู้ลูกค้าไปให้ผู้ป่วย ก็ไปถ่ายรูปว่าเขากำลังเล่นไลน์ทั้งที่ผู้ป่วยเยอะแยะ ใช้ไม่ได้เลยนะ อธิบายเสร็จสรรพนะตัดสินเรียบร้อย หรือว่าเห็นพระนะไปซื้ออาหาร ในตลาดตอนบ่ายก็ถ่ายรูป เราก็บอกเนี่ยพระรูปนี้เนี่ยพระทุศีล เลยเที่ยงแล้วก็ยังกินอาหารอีก ปรากฏว่า คนเห็นเขาก็ลุมด่านะ ด่าพระด่าพยาบาล นะด่า รวมทั้งวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นที่บังเอิญเนี่ยถูกถ่ายรูป แล้วก็ถูกโพสต์ขึ้นมาว่าเนี่ยทำร้ายคนที่ไม่มี ทางสู้เนี่ย คนที่ถูกว่านี่ก็ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นพยาบาลเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ก็เรียกว่าเดือดร้อนกันไปเลย นี่เป็นอย่างนี้นะ คนเราเนี่ยมักจะ ด่วนสรุปนะ ผลีผลามตัดสินนะจากภาพที่เห็น โดยที่ไม่ได้มองให้ถี่ถ้วน นะ ไม่ได้มองว่าเบื้องหลังของภาพที่เห็นนั่นคืออะไร หรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาทำอะไร ซึ่งมันก็ยากนะคนเราจะเห็นอะไรที่ถี่ถ้วนรอบด้าน แต่ว่าเมื่อเรารู้ข้อจำกัดของตัวเองเนี่ยก็ไม่ควร รีบสรุปรีบตัดสินว่าเนี่ยความจริงเป็นอย่างนี้ เพราะภาพที่เห็น อาจจะไม่ ตรงกับความจริงหรือสะท้อนความจริงเพียงบางส่วน ถ้าเรารู้ข้อจำกัดของคนเรานะ ข้อจำกัดว่าเรารู้อะไรเนี่ยไม่ถี่ถ้วนไม่รอบคอบไม่รอบด้าน แล้วก็รู้ได้ว่านะเรามีนิสัยชอบตัดสินเนี่ยเราก็จะระมัดระวังนะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ ไม่รีบด่วนโพสต์ขึ้น Facebook ส่งทางไลน์ แต่นี้เป็นกันเยอะเลยนะ คนบริสุทธิ์คนที่มีเจตนาดีก็พลอยเดือดร้อนนะ อันนี้ต่อไปก็ต้องเราต้องระวังเพราะต่อไปแล้วก็เองเราเองก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อนะ อาจจะทำบางอย่างด้วยเจตนาดีแต่ภาพที่ออกไปเนี่ย คนตีความผิด ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็สอนเรานะว่าเนี่ยให้เราอย่าด่วนสรุปอย่าด่วนตัดสิน นะ ถ้าหากว่ายังไม่รู้ความจริงคืออะไรแน่นอนก็ อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งแชร์ นะและถ้ามีโอกาสก็ ควรสอบถาม นะหาความจริง แล้วถึงค่อยสรุป แต่ถ้าไม่มีเวลาที่จะไปหาความจริง ก็แค่นึกเผื่อเอาไว้นะว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ความจริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ รู้จักทักท้วงนะ ความคิด ไม่ด่วนสรุป ถ้าเราทำนี้ได้เนี่ย เราก็จะ เป็นคนที่สร้างปัญหาให้คนอื่นน้อยลงเราจะไป ทำให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อ จากความปรารถนาดีของเราน้อยลง และต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องมีความทุกข์ จากการที่ด่วนสรุปไปในทางลบทางร้าย เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ